INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX Where in the Box หรือก็คืออะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมไม่รู้จะพูดภาษาอังกฤษไปทำไมนะครับผมเพราะพี่ชินก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็จะกึ้ยสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยครับผมกับการรีวิว cardfight แวนการ์ดภาษาไทยนะครับผมในชุด วี จี ที บี ที ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง กล่องสีเขียวอันนี้นี่เองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครติดตามมาโดยตลอดก็จะทราบแล้วว่าพี่ชินนั้นได้มีการแกะกล่องนี้ให้ดูแล้วรอบหนึ่งเพื่อให้ดูว่าของข้างในนั้นมีตัวอะไรแคลนอะไรหน้าตาอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ skill เลยเราจะไม่พูดแล้วว่ามีเกเนเจอร์กี่ใบหน้าตาอะไรชื่ออะไรบ้างเพราะว่าได้อธิบายไปในคลิปรีวิวกล่องนี้ไปรอบหนึ่งเรียบร้อยแล้วนั่นเอง สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ skill ต่างๆกันว่า Great Nature นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างเพียงแต่ว่า Great Nature ในกล่องนี้นี่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมเยอะเป็นประวัติการเลยก็ว่าได้ที่ว่าในหนึ่งกล่องจะมีแคลนมหาศาลขนาดนี้อันนี้คือไม่นับ ที ดี นะยกตัวอย่างเช่นเบอร์มิวด้าไทแองเกิลอย่างเงี้ยหนึ่งกล่องก็จะได้สามสิบห้าหน้าตาใช่ไหมครับอย่าง Great Nature จะได้ถึงสามสิบแปดหน้าตาเลยก็คือมีสามสิบแปดใบไม่เหมือนกันสักใบเลยนะครับผม นั้นเนี่ยเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับ ที ดี ไม่ได้บอกเฮ้ยพี่ชิน ที ดี มันมีห้าสิบใบเลยนะเลยนะน้อยจ๋ามันมันเยอะกว่าไม่ใช่เหรอไอ้นะห้าสิบใบก็จริงอะแต่หน้าตามันซ้ำกันเพียบเลยนะครับผมดังนั้นเราจะมาดูกันแน่นอนว่าปกติแล้วเนี่ยคงจะไม่สามารถทำทั้งหมดในคลิปเดียวได้เพราะว่ามันอาจจะกินเวลาประมาณสักหกชั่วโมงเศษเอ้ยมันเยอะเยอะไปเยอะไปประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงดังนั้นเดี๋ยวว่าจะแบ่งเป็นสองคลิปดีกว่านะครับผมก็คลิปนี้อาจจะเป็น skill เกรดหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองว่าไปแล้วค่อยมาเกรดสามต่อก็ได้หรืออาจจะยังไงก็แล้วแต่เวลาละกัน เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูกันเนี่ยคงต้องบอกว่าชุดนี้นะเนี่ยมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อได้ทางเว็บไซต์ของพี่ชินได้เลยมีขึ้นไว้อยู่ด้านบนนะจ๊ะหรือข้างล่างที่มันจะเป็นพวกอ่าเกี่ยวกับพวกลิสต์มองเกี่ยวกับพวกอ่าอธิบายรายละเอียดของคลิปนี้ต่างๆเนี่ยก็จะมีให้กดเข้าไปซื้อเหมือนกันนะครับผมสามารถกดเข้าไปซื้อกันได้เลยถ้าเกิดใครสงสัยอะไรแล้วก็สามารถสอบถามได้ทาง Facebook พี่ชินแล้วก็สามารถเข้าไปอ่านบทความได้ในบล็อกพี่ชินด้วยเหมือนกันครับผมมีหลายช่องทางให้ได้รับความรู้เพิ่มเติมกันเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาดูกันดีกว่าว่า Great Nature ในชุดนี้นั้นมี skill อะไรบ้าง โอเคงั้นเดี๋ยวแกะให้ดูเลยละกันอุ้ยแกะไปแล้วเราแกะเตรียมไปแล้วเราจะมาซินเดเรสทำเป็นไม่แกะทำไมนะจ๊ะ คราวนี้ Great Nature เนี่ยเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีเซตที่มันเป็นเกี่ยวกับเซตช้างนะครับผมที่เป็น ride chain ต่อๆกันไปเรื่อยๆก็จะมีร่างเกรดศูนย์ หนึ่ง สอง สามคราวนี้พี่ชินกลัวว่าถ้าเกิดทำแบบเดิมเนี่ยเดี๋ยวจะงงจะงงว่าไอ้เซตเนี่ยมาเล่นกันยังไงเดี๋ยวพี่ชินขอแยกเซตช้างมาอธิบายก่อนเลยนะครับผมปกติเนี่ยก็จะศูนย์ก็ศูนย์หมดแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามคราวนี้เอฟเฟกต์มันจะเกิดต่อเนื่องกันหลายๆที่เราเคยทำแล้วแหละเพียงแต่ว่าพี่ชิน ก็คิดว่าถ้าเกิดดูหลายรอบจะเข้าใจแต่บางทีบางคนก็ไม่เข้าใจก็มีดังนั้นเพื่อให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมเดี๋ยวอะไรที่มันเป็นเซตเนี่ยเราก็จะมาจัดการให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า งั้นเราจะเริ่มที่เซตคุณช้างนะครับผมเกรดศูนย์ก่อนเลยอ่าโอเค เจ้านี้ก็คือ สัตว์มหัศจรรย์ที่ผ่านการฝึกฝนล็อกหรือก็คือล็อกร่างเกรดศูนย์นั่นเองก็จะเป็นช้างตัวแรกนะครับผมเป็นตัวเริ่มสำหรับใครอยากจะเล่นสายล็อกแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มเลยนะครับผมเอฟเฟกต์มีดังนี้ครับผมอ่าเอฟเฟกต์ก็จะมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเอฟเฟกต์ประเภท auto ตอนแน่นอนว่าอยู่ตรงไหนก็ได้แต่มันต้องอยู่ตรงช่อง van นั่นแหละนะครับบอกว่ามันเป็น first vanguard อยู่แล้วก็คือแวนการ์ดตัวเริ่มแรก เมื่อการ์ดที่ชื่อสัตว์แห่งความรอบรู้ล็อกหรือก็คือเจ้าร่างเกรดหนึ่งตัวนี้อ่ะง่ายๆ ride ทับ unit นี้เน้นนะครับว่า ride ทับอยู่ใน soul ไม่ได้นะต้อง ride ทับคือต้องอยู่ใบแรกเท่านั้นหลายๆคนเข้าใจความสามารถพวกนี้ผิดอย่างเช่นแบบว่าอ่ะสมมตินี่มันเป็นแบบนี้อยู่อ่ะเป็นอย่างนี้อยู่นะนี่คือสมมตินะแล้วถ้าเกิด ride ทับไปอย่างนี้ปุ๊บเอฟเฟกต์ตัวล่างจะติดไหมไม่ติดเพราะว่ามันไม่ใช่ ride ทับมันเข้า soul ไปแล้วไม่เกี่ยวกันนะครับผม อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆเฉยๆเพราะ unit unit บางอื่นบาง แคลน เป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าสำหรับเส้นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการความสามารถแบบนี้ไปแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน ถ้าเกิดล็อกร่างเกรดหนึ่ง ride ทับ ให้เปิดดูการ์ดใบบนสุดของคุณไม่เกินเจ็ดใบแล้วค้นหาการ์ดที่ชื่อสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงล็อกหรือสัตว์ผู้คุมกฎล็อกก็คือไอ้ร่างเกรด สองและสามนั่นเองนะครับผมจากในเจ็ดใบที่เปิดมา คราวนี้ก็เลือกหนึ่งใบที่ต้องการนำขึ้นมือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ที่เหลือก็สลับกองการ์ดนั่นเอง ดังนั้นใช้งานง่ายมากผมขอเพียงแค่ร่างเกรดหนึ่ง ride ทับป้าบเอฟเฟกต์ร่างเกรดสูงจะทำงานครับผม เปิดกองการ์ดมาเลยเจ็ดใบบนนะครับผม หาอะไรก็ได้ที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นเกรดสองหรือเกรดสามแต่ถ้าเกิดไม่มีก็คือโชคร้ายหน่อยที่เหลือก็ต้องเก็บเข้ากองไปจากนั้นถ้าเกิดมีหรือไม่มีก็ตามเรียบร้อยแล้วก็นำการ์ดที่เหลือนะครับผมอ่า ก็เอาไปเอาเราเอาสองตัวนี้ขึ้นมือก่อนใช่ไหมจากนั้นก็หลังจากที่เราเอาการ์ดที่ชื่อล็อกขึ้นมือแล้วใช่ไหมครับผมที่เหลือก็เก็บกลับเข้ากองไปนั่นเองคราวนี้เราก็อย่าลืมสลับกองการ์ดด้วยนะครับผมเพราะเอฟเฟกต์ประเภทเปิดเจ็ดใบบนเนี่ยคือเช็คปุ๊บเก็บเข้ากองแล้วก็สลับ อันนี้คือต้องอย่าลืมสลับนะแล้วก็ถ้าเกิดจะแสดงความบริสุทธิ์ใจก็ให้ฝ่ายตรงข้ามตัดด้วยจะเป็นประมาณนี้นี่คือความสามารถของล็อกร่างเกรดศูนย์อย่างที่หนึ่งคราวนี้ความสามารถอย่างที่สองนะครับผมในกรณีที่ unit ตัวอื่นที่ไม่ใช่ล็อกร่างเกรดหนึ่งทำการ ride อ่ะเมื่อ unit แคลน เกรทเนเจอร์ ที่ไม่ได้ชื่อสัตว์แห่งความรอบรู้ล็อก ride ทับ unit นี้อย่างเช่นพี่ชินเอาตัวนี้ ride ทับ เอฟเฟกก็จะเกิดครับผมก็คือคุณสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard circle ได้ ก็หมายความว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดเราเอาร่างเกรดหนึ่ง ride ทับอ่ะมันไม่ถอย แต่เราได้เปิดเจ็ดใบเพื่อหาร่างเกรดสองหรือเกรดสามซึ่งก็โอเคนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราหลุดสายเราไม่มีร่างเกรดหนึ่งเรา ride สายอื่นมา เราก็ยังได้ตัวต่อ boost มันก็ยังโอเคอยู่ ส่วนจะถอยไปช่องไหน หน้าหลังซ้ายขวายังไงก็แล้วแต่นะครับผม นี่คือความสามารถของร่างเกรดศูนย์นั่นเอง จริงๆความสามารถประเภทนี้มันมีมาเยอะแล้วแหละอย่างเช่นอ่าเบอร์มิวด้า Triangle ก็มีมาตั้งนานแล้ว แน่นอนว่ามันก็จะเป็นความสามารถที่ใช้งานในการ ride chain ได้ดีขึ้นมากกว่าก่อนๆนั่นเองครับผม มันดีกว่าพวกอะไรอ่ะพวกเซิร์นเบลคูเกอร์สายที่แบบพอหลุดแล้วมันไม่ร้อยถอยออกมา มันหมดประโยชน์ไปเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ดีเหมือนกัน มาดูร่างเกรดหนึ่งกันต่อดีกว่าเอฟเฟกคืออะไรบ้างนะครับผม เอฟเฟกร่างเกรดหนึ่ง มีเอฟเฟกอยู่ทั้งหมดสองอย่างด้วยกัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางเกรดศูนย์ไปด้วยไม่รู้จะรีบเก็บไปทำไมนะครับผม อ่ะเอฟเฟกร่างเกรดหนึ่งอย่างที่หนึ่งบอกไว้ว่าเป็นเอฟเฟกประเภท continue เกิดที่ช่อง vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อสัตว์ อ่ะก็คือเอาง่ายๆล็อกร่างเกรดศูนย์ละกัน unit ตัวนี้ add บวก หนึ่งพัน ดังนั้นก็คือ ride ติดสายบวก หนึ่งพัน ไว้ก่อนนะครับผมง่ายๆเลย ก็คือถ้าเกิดมีตัวนี้อยู่ใน soul หรือคืออยู่ข้างล่าง อ่ะจะ ride ติดจะเข้า soul ยังไงก็ได้แล้วแต่ถ้าถ้าเกิดมีอยู่ใน soul ก็จะบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลาเอฟเฟกตรงนี้เนี่ยไม่ได้ระบุว่าเฉพาะ turn เราดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยู่ใน turn ฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็น แปดพัน อยู่นั่นเอง นี่คือเอฟเฟกอย่างที่หนึ่ง คราวนี้ มันก็จะมีเอฟเฟกอย่างที่สองครับ นั่นก็คือเป็นเอฟเฟกประเภทเมื่อโดนเกรดสอง ride ทับในสายเดียวกันนะเอฟเฟกประเภท auto เมื่อการ์ดที่ชื่อสัตว์ผู้คุมกฎล็อกก็คือตัวนี้ ride ทับ unit นี้อ่า ride ทับปั๊บคือใบนี้ต้องอยู่ใบบนสุดอยู่ใน soul ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะครับผม ride ทับปุ๊บเอฟเฟกเกิด ถ้าคุณมีการ์ดชื่อล็อกร่างเกรดศูนย์อยู่ใน soul ก็คือต้องมีตัวนี้อยู่อ่าง่ายๆ ก็คือจะต้องครบอะต้องครบทุกสายแน่นอน แล้วก็ ride ทับอย่างนี้ปั๊บเอฟเฟกเกิดครับผม ถ้าเกิดทำปุ๊บ ให้เลือก rear guard แคลนเกรทเนเจอร์ของคุณไม่เกินสองใบ คือจะเลือกหนึ่งใบสองใบหรือจะไม่เลือกเลยก็ได้แล้วแต่นะครับผมแต่ส่วนมากก็จะเลือกกันเต็มๆอยู่แล้ว และ unit นั้นจะได้รับความสามารถ auto เพิ่มเติม ในช่วงเอฟเฟกของคุณ เมื่อ unit ตัวนี้ลง drop zone จากช่อง rear guard จั่วหนึ่งใบจนจบ turn นั่นเอง คือเอฟเฟกมันจะยาวนิดนึง เอาเป็นว่าเอาสั้นๆแล้วกัน เอเดี๋ยวไปชินยกตัวอย่างให้ดู สมมติมีตัวนี้อยู่ อ่ะสมมุตินะ ยังไงก็ได้ อ่ะสองตัว ตีไว้สองตัวก่อน จะได้เข้าใจ พอเอาเกรดสอง ride ทับปั๊บ เอฟเฟกล็อกร่างเกรดหนึ่งที่โดน ride ทับก็จะทำงาน พี่ชินสามารถเลื่อน unit สองตัว สมมติเลือกตัวนี้กับตัวนี้แล้วกัน อ่ะหรือจะเลือกตัวเดียวก็ได้แล้วแต่สมมติเลือกสองตัว สองตัวเนี้ยจะได้รับความสามารถพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าเกิดพี่ชินบอกผ่านแล้วสองตัวเนี้ยมันเกิดตาย ตายด้วยเอฟเฟกของอะไรพวกเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันจะมีพวกเอฟเฟกเร่งพลังแล้วมันตาย ถ้าเกิดมันลง drop zone ขึ้นมาถูก เรียบร้อยนะครับผมในช่วง end phase เราคือตอนเราบอกผ่านนะเอฟเฟกจะทำงาน เราจะได้จั่วเพิ่มนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดตายหนึ่งตัวก็จั่วหนึ่งตายหนึ่งตัวก็จั่วหนึ่งนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าลงมาปุ๊บชี้สองถ้าเกิดสองตัวนี้ตายทั้งคู่ในจบ turn เราก็ได้จั่วสองคือทำให้ความสามารถของอะไรเนี่ยเรียกได้ว่าเรา การ์ดการ์ด advantage ไม่หายก็คือถึงจะตายสองตัวเราก็ได้จั่วคืนสองใบนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการ ใช้คุณภาพให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง นี่คือความสามารถของล็อกร่างเกรดสองนั่นเองนะครับผมก็ใช้งานกันไม่ยากเลยใช้ง่ายๆ ride ทับชี้สองนะครับผมแล้วถ้าเกิดมันตายก็ได้จั่วนั่นเองตายหนึ่งก็จั่วหนึ่งตายสองก็จั่วสอง มาดูเอฟเฟกต์ของร่างเกรดสามมาดีกว่าอ่า ร่างเกรดสามนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอฟเฟกต์ร่างเกรดสองยังไม่ได้พูดถึงเลยข้ามไปเกรดสามแล้วเมื่อกี้เพิ่งเอฟเฟกต์ร่างเกรดหนึ่งเองเพลินเพลินเพลินครับผมทั้งหมดเมื่อกี้คือเอฟเฟกต์ของร่างเกรดหนึ่งที่เกิดมี ride ทับปุ๊บชี้สองคือเอฟเฟกต์มันเหมือนกันอะร่างเกรดหนึ่งเกรดสองไม่ใช่เลยเผลอขออภัยด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์ร่างเกรดสองสัตว์ผู้คุมกฎล็อกบอกไว้ว่าเอฟเฟกต์ประเภทหนึ่งอะ continue ถ้าคุณมีการ์ดชื่อสัตว์แห่งความรอบรู้ล็อกใน soul unit ตัวนี้ add บวก หนึ่งพัน ก็คือถ้าเกิดเรามีร่างเกรดหนึ่งอ่ะก็บวก หนึ่งพัน ตลอดเวลาก็กลายเป็น หมื่น ทั้งใน turn เรา turn ฝ่ายตรงข้ามครับผมนี่ก็คือโอเคละ เอฟเฟกต์อย่างที่สองเมื่อการ์ดที่ชื่อสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงล็อกก็คือล็อกร่างเกรดสาม ride ทับ unit นี้มันก็จะได้เอฟเฟกต์เหมือนร่างเกรดหนึ่งเลยก็คือชี้สองใบนะครับผมเลือก rear guard สองใบเลยและ rear guard สองใบนี้ถ้าเกิดตอนจบ turn มันตายเราก็จะได้จั่วหนึ่งนั่นเองครับผมสังเกตก็คือเอฟเฟกต์ จะเหมือนกันเปียบระหว่างร่างเกรดหนึ่งเกรดสองคือแบบเหมือนเหมือนกันมากๆต่างแค่พลังโจมตีกันกับใครไล่ทำใครนั่นเองดังนั้นก็คือให้เข้าใจเลยว่ามันใช้งานไม่ยาก เอฟเฟกต์ร่างเกรดหนึ่งเกรดสองเหมือนกันหมดถ้าตอนเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองไล่ทับอ่ะก็ชี้สองนะครับผมเหมือนเดิมตอนไปร่างเกรดสองถ้าเกิดเกรดสามไล่ทับก็ชี้สองเหมือนกันก็คือใช้งานไม่ยากสบายๆตายปุ๊บได้จั่วนั่นเองซึ่งแข่งเกเนเจอร์เนี่ยก็เน้นปั๊มพลังโดบยาไปพอบอกผ่านก็ตายอยู่แล้วแถมถ้าเกิดตายเนี่ยส่วนมากก็จะมีชุบอยู่แล้วด้วยดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือแทนที่จะได้ชุบแถมได้จั่วเพิ่มมาอีกการ advantage มันกลายจะเป็นมากขึ้นมากกว่าลดลงซึ่งดีมากๆเลยนะครับผม นี่ก็คือความสามารถของล็อกร่างเกรดสองนั่นเอง มาดูล็อกร่างเกรดสามมาดีกว่านั่นก็คือสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงล็อกอ่าตัวหน้ากล่องนั่นเองนะครับผมหลายๆคนมีประเด็นถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเร็วผ่านมันเก่งกว่านะมันใช้ง่ายมากกว่าล็อกเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวหน้ากล่องเลยอ่านี่จะพูดยังไงดีล่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปดูโปสเตอร์ของญี่ปุ่นจะเห็นว่าล็อกเนี่ยมันโชว์หลาตัวแรกเลยแล้วก็มีเรโอพาร์ดเป็นเงาอยู่หลังๆแต่จริงๆแล้วไม่ต้องซีเรียสอย่าได้เรโอพาร์ดพออย่าถ้าเกิดอยากได้เรโอพาร์ดเป็นฟลอยนะครับผมก็มีแจกตามการแข่งขันไงเพราะว่าก็ถ้าเกิดเอาก็ตัวหน้ากล่องมันไม่เป็นเรโอพาร์ดก็ไม่เป็นไรอย่าได้เรโอพาร์ดฟอยล์หรือแบบโฮโลแกรมมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละก็คือสามารถไปหาได้ตามการแข่งขันนั่นเองนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าอยากได้เรโอพาร์ดฟอยล์ครบสี่ก็สู้ๆกันหน่อยนะพยายามไปแข่งขันหลายๆรายการหน่อยคราวนี้มาดูเอฟเฟกต์ของล็อกร่างเกรดสามกัน เอฟเฟกต์อย่างที่หนึ่งอ่ะแน่นอนพวก ride chain จะมีอย่างนี้อยู่แล้วนั่นก็คือความสามารถประเภท continue เกิดที่ช่อง vanguard เท่านั้นถ้าคุณมีการ์ดชื่อสัตว์ผู้คุมกฎล็อกใน soul หรือคือล็อกร่างเกรดสองนั่นเองตัวนี้บวก add หนึ่งพัน ตลอดเวลาใน turn เราก็ดี turn ฝ่ายตรงข้ามก็ยังบวกก็จะกลายเป็น unit ที่มีพลังตั้งต้นสูงสุดในเกนเนเจอร์ตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเกิดทำติดสายก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ทันทีก็เรียกได้ว่าฝ่ายตรงข้ามบุกยากขึ้นและบุกง่ายขึ้นนั่นเอง ความสามารถอย่างที่สองอ่านี่คือทีเด็ดละเป็นไม้เด็ดของล็อกเลยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ประเภท Active เกิดที่ช่องแวนการ์ดอันนี้ไม่ใช่ limit break นะจ๊ะไม่ใช่นะจ๊ะเอฟเฟกต์ธรรมดานะครับผมมีค่า cost เป็น counter blast สองใบอ่าเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน นะครับเป็นเข้าเป็น counter blast สองใบนะจ๊ะ บอกว่า และก็ต้องเลือกทิ้งการ์ดนะครับผมตัวมันเองตัวมันเองบนมืออีกหนึ่งใบด้วยเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์นี้อ่าดังนั้นก็คือสมมติง่ายๆเราอยากใช้งานเอฟเฟกต์ของล็อกร่างเกรดสามก็ต้องคว่ำสองก่อนแล้วก็ทิ้งตัวมันเองจากบนมืออีกหนึ่งใบเหมือนกับ Dragonic Overlord The End เลยก็ว่าได้เป็นพวกเอฟเฟกต์ประมาณ Persona Blast นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดคุณทำให้เลือก rear guard แคลน Great Nature ของคุณหนึ่งใบบวก แอท สี่พัน คือแคลนนี่มันบวก แอท สี่พัน ทุกตัวอยู่แล้วแหละนะครับผมไม่มีบวก ห้าพัน หรือ หกพัน มีบวกเต็มที่ก็คือ สี่พัน นั่นเองแต่ไม่ใช่แค่นั้นบวก สี่พัน เฉยๆมันไม่คุ้มมันต้องบวก critical อีกหนึ่งจนจบ turn และเมื่อเข้าสู่ช่วง end phase ก็ unit นั้นก็ถูก retire ตามสไตล์ของ Great Nature ดังนั้นใช้งานไม่ยากสามารถใช้งานเอฟเฟกในช่วง main phase Counter Blast สองทิ้งตัวเองหนึ่งใบเลือกเพื่อนๆเราสักหนึ่งตัวสมมติเลือกตรงนี้ก็ได้ อ่าเลือกตรงนี้ตัวนี้ก็จะบวก แอท สี่พัน แล้วก็จะบวก critical อีกหนึ่งนั่นเองมันจะเป็นตัวเสริมพลังที่แรงที่สุดใน Great Nature เขา Great Nature ส่วนมากคือจะบวกแค่ สี่พัน เฉยๆไม่มีอะไรแต่นี่คือบวก สี่พัน แล้วบวก cri น่ากลัวมาก skill ถามว่าใช้สองรอบต่อ turn ได้ไหมได้มันเป็น skill เพจ active ถ้าเกิดน้องมี counter blast สี่ใบก็คือมีเพียงพอที่จะคว่ำแล้วก็มีตัวมันเองพอที่จะทิ้งก็คืออย่างเช่นมีสองใบก็สามารถสั่งใช้งานรัวๆได้นั่นเองครับผมจะชี้ตัวเดิมสองรอบก็ได้บวกไป แปดพัน บวกอีกสอง cri อะไรอย่างนี้หรือจะชี้ซ้ายขวายังไงก็ได้แล้วแต่ นี่คือความสามารถอันโดดเด่นของล็อกร่างเกรดสามนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นซีรีส์คุณช้างนั่นเองครับผมคุณช้างจากแคลนเกรทเนเจอร์ที่เรียกได้ว่าเก่งกาจมากๆเลยนะครับผมก็แจกพลังก็โหด buff cri ด้วยแถมตายแล้วได้จั่วด้วยนั่นเองก็เป็นอีกสายหนึ่งที่แนะนำให้เล่นกันทั้งหมดนี่คือ skill ของเซตคุณช้างครับผมเอาละครับดังนั้นเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วกับเซตคุณช้างดังนั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าอย่าเพิ่งปิดจะรีบไปไหนพี่ชินยังไม่ไปเรามาดูเกรดศูนย์กันต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมันจะมีเกรดศูนย์ที่มันเป็น trigger สี่ใบแรกนะครับผมนั่นก็คือ draw trigger แมวเหมียวนำโชค stand trigger อ่า eraser alpaca นะครับผมแล้วก็จะมี heal trigger dictionary ghost แล้วก็ critical trigger triangle cobra สี่ตัวนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์พี่ชินข้ามเลยนะมันเป็น trigger ธรรมดานะครับผม คราวนี้ อ๋อมันจะมีตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยนั่นก็คือ stand trigger อีกใบหนึ่งกับ alarm chicken ตัวนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนกันห้าใบนี้ก็คือมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ข้ามข้ามข้าม คราวนี้มันจะมี trigger หนึ่งตัวที่มีเอฟเฟกต์นั่นก็คือ critical trigger ruler chameleon นั่นเองนะครับผมเจ้ากิ้งก่า critical นั่นเองความสามารถอย่างนี้ครับผมความสามารถประเภท auto มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน deck นี้นี่คือ counter blast ค่อนข้างใช้เยอะนะครับผมคว่ำหนึ่งคว่ำสองส่วนมากจะคว่ำหนึ่งกัน ในช่วง end phase ของคุณเมื่อ unit ตัวนี้ตกช่อง drop zone จากช่อง rear guard อ่าโดยส่วนมากก็จะเป็นพวกความสามารถต่างๆนะครับผมอย่างเช่นสมมติเอาล็อกปั๊มพลังให้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดแวนการ์ดของเราเป็น แคลน เกรท เนเจอร์ ซึ่งก็น่าจะเป็นอยู่แล้วนะครับผม เราสามารถจ่ายค่า cost ก็คือคว่ำหนึ่ง ถ้าเกิดจ่ายคือตัวนี้ตายแล้ว จบ turn ปุ๊บตัวนี้ตาย ถ้าเกิดตัวนี้ตายลง drop zone ไปใช้ความสามารถได้คือคว่ำหนึ่ง เมื่อคว่ำหนึ่งปุ๊บ เราสามารถหาตัวมันเองนี่แหละ ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดและนำขึ้นมือ แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเองครับผม ก็คือสมมติว่ามันจำเป็นต้องลงมาต่อ boost อย่างเงี้ย แล้วก็เร่งพลังไปแล้วแบบเนี้ย ถ้าเกิดตอนบอกผ่านมันตาย ก็ไม่เป็นไรแล้วก็คว่ำหนึ่งอ่าตัวนี้ตายไปแล้วก็คว่ำหนึ่งแล้วก็ search ตัวเองขึ้นมือ เอามาป้องกันจากบนมือได้อีก ก็เรียกได้ว่ามันไม่เสียประโยชน์มากเท่าไหร่นะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้มากในการเล่นจริงๆนะครับผม เพราะมันจะมี unit ตัวอื่นที่รองรับการถูกทำลายหรือรองรับการปั๊มพลังอยู่แล้วนั่นเอง แต่ก็เป็นความสามารถที่ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้กับ Ruler Chameleon นั่นเอง เกรดศูนย์ที่เป็น trigger ก็จะหมดเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูเกรดศูนย์ที่เป็นตัวเริ่มอีกสองใบมันดีกว่า คือตัวเริ่มเนี่ยจะมีสามแบบก็คือมีเซตช้างหนึ่งใบ แล้วก็จะเหลืออีกสองตัวนี้ที่เป็นตัวเริ่ม เดี๋ยวดูที่ตัวนี้ก่อน กับ Acorn Master นะครับผม อ่า ก็จะเป็นแนวกระรอกนั่นเอง คราวนี้ unit ตัวนี้ก็จะมีความสามารถสองอย่าง ความสามารถอย่างที่หนึ่งแน่นอนว่าเป็นความสามารถประเภท อ่า Forerunner คือ ride และถอยนะครับผม ถูก ride ทับและถอย เมื่อ unit แคลน Great Nature ใบอื่น ride ทับ unit นี้ คุณสามารถ call การ์ดในช่อง rear guard ได้นั่นเอง อ่า สมมุติพี่ชินเอาเกรดหนึ่ง ride ทับไปป้าก็ call มาได้ คือถอยออกมาได้นั่นเอง จะถอยลงช่องไหนยังไงก็ได้ ไม่จำเป็นต้องต่อท้าย van นะจ๊ะ นี่คือความสามารถอย่างที่หนึ่งนั่นเองครับผม ความสามารถอย่างที่สอง อันนี้ก็ใช้งานง่ายมากเลย ความสามารถประเภท Active Active ก็คือต้องใช้ในช่วง main phase เท่านั้นนะ เกิดที่ช่อง rear guard เดี๋ยวถอยมาหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมีแวนการ์ดได้อยู่ ตอนนี้คือตรงนี้มันต้องเป็นสถานการณ์อย่างนี้แล้วล่ะ มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง อ่ะ ใช้เลย และนำ unit ตัวนี้เข้าสู่ soul ถ้าเกิดคุณจ่ายค่า cost คือคว่ำหนึ่งแล้วตัวนี้เข้าสู่ soul แล้วนะครับผม คุณสามารถเปิดการ์ดบนสุดของกองการ์ดไม่เกินห้าใบ แล้วก็หาเกรทเนเจอร์เกรดสามหรือสูงกว่าไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้น แล้วก็นำขึ้นมือ แสดงให้ฝ่ายตรงข้ามดูด้วยนะครับผมแล้วนำขึ้นมือที่เหลือก็สลับกองการ์ดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมุติอ่ะเขาเดินไม่ชิน main phase แล้วนะครับผม ride อะไรเรียบร้อยแล้ว ใช้เอฟเฟกต์งานตัวนี้ใช้ใช้งานตัวนี้เอฟเฟกต์ความการ Counter Blast หนึ่งเอาตัวนี้เข้าสู่ soul แล้วพี่ชินก็สามารถเปิดการ์ดใบบนสุดห้าใบบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่ถ้าเกิดในนี้มีเกรดสามอ่ะโชคดีมากเอาขึ้นมือได้นะครับผม ส่วนที่เหลือก็เก็บกลับเข้ากองสลับไปนั่นเอง ตอนเอาขึ้นมือก็อย่าลืมฝ่ายตรงข้ามดูนะว่าเราเอาตัวนี้นะ โอเค แต่ถ้าเกิดไม่เจอ เปิดห้าใบบนไม่เจออะไรเลย อันนี้ก็คือจะต้องเก็บกลับเข้ากองแล้วก็สลับตามปกติไม่ได้เอาอะไรขึ้นมือนั่นเองครับผม นี่คือความสามารถของ Acorn Master นั่นเอง อ่ะเรียบร้อย มาดูเกรดศูนย์อีกใบหนึ่งดีกว่านะครับผม เป็นใบสุดท้ายละ ก็คือตัวเริ่มอีกสายหนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือ Flash อ่า Marmoset นะครับผม อ่า unit ตัวนี้มีความสามารถ Forerunner แน่นอน ความสามารถอย่างที่หนึ่งก็คือความสามารถประเภท auto เมื่อมีแคนเกนเนเจอร์ ride ทับ ก็ถอยได้ตามปกติ และจะอ่าน ride ทับถอยปั๊บเรียบร้อยนะครับผม นี่คือความสามารถอย่างที่หนึ่ง ความสามารถอย่างที่สองของเจ้า Flask ตัวนี้นะครับผมก็คือความสามารถเพชร Active อ่ะอีกแล้วนะครับผมต้องใช้ในช่วง main phase เท่านั้นทำงานในช่อง rear guard เท่านั้นด้วย มีค่า cost เป็น Counter Blast สอง และเลือก rear guard แคลนเกรนเนเจอร์ของคุณหนึ่งใบ บวก แอส สี่พัน จนจบ turn เพียงแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วง End Phase unit นั้นก็จะลงสู่สุสานนั่นเองก็จะโดน retire ไปนั่นเองนะครับผม ดังนั้นสมมติทำให้ดูดีกว่าอ่ะสมมติพี่ชินมีตัวนี้อยู่ในช่อง rear guard เป็นสถานการณ์อย่างนี้แล้วสารใช้งานเอฟเฟกของ Flask ในช่วง main phase นะครับผม คว่ำสองเลือก unit หนึ่งใบบวก แอด สี่พันอ่าจากนั้นก็จะโจมตีอะไรกันเรียบร้อยก็ตามสบายตามอัธยาศัยนะครับผม พอบอกผ่านตัวที่บวก สี่พัน ปุ๊บ ก็จะต้องตายโดน retire ลง drop zone นั่นเองนะครับผมก็คือ unit clan เนี่ยจะเป็นประเภทที่ว่าปั๊มพลัง ปั๊มพลังปุ๊บพอหมดแรงนะครับผมพอเหมือนกับฤทธิ์ยามันหมดอะแล้วก็ลงสุสานไปนะครับอ่าฝากลูกเมียข้าด้วยอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่ก็คือความสามารถของเกรดศูนย์ Flask มาร์โมเสสนั่นเองครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกของเกรดศูนย์นะครับผมในชุดนี้นั่นเอง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามที่เหลือแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย